บกดอก
แม่นบ่
เลิกครับ
นี่ครับกามาเบิงพาพี่ๆน้องๆมาเบิงหมากสกอตนะครับ หรือว่า หมากซูกินี่นะครับ กาสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ไร่กองทองคือเก่านะครับ สวัสดีครับน้องโก้
สวัสดีครับ
ครับผมนี่ก็เป็นเจ้าของไร่นะครับ ก็เป็นวัยรุ่น ที่มี ความคิดที่ปลูกพืชปลูกหยังนะครับ ดีครับเหตุการณ์เกษตรเนาะครับเนาะอันนี้เป็นระบบน้ำบ่น้อง
ระบบน้ำ
อันนี้ครับ กาเฮ็ดคือบ่าวโชคนะครับ หรือว่าบ่าวโชคเฮ็ดคือเพิ่นนั่นแหละครับอันนี้ครับก็คือ
มีน้ำปุ๋ย
ครับน้ำปุ๋ย ปุ๋ยก็เอาใส่ถังนี่นะครับ แล้วก็ให้ดูดขึ้นไปทั้งน้ำทั้งปุ๋ยนะครับ พี่น้องนี่ครับ ตัวนี้ก็เฮาปรับได้เนาะเปิดปิดได้เนาะ
ได้ครับ
ครับ เปิดปิดได้นะครับ ว่าเฮาจะเอาปุ๋ยมากหน่อยเท่าใดเนาะครับเนาะ
เอาแห้งนะ
ก็ดีอยู่เนาะน้องโกเนาะ
ครับ
ถือว่าดีอยู่ ครับผมนี่ก็แหล่งน้ำนะครับก่อนอื่นจะเฮ็ดการเกษตรก็ต้องมีแหล่งน้ำพี่น้องนี่ครับ แหล่งน้ำเพิ่นก็ น่าเพียงพอบ่น้องโก
โอ้ แมคโครยื่นขึ้นนี่บ่เห็นหรอกครับ
แม่นบ่อันนี้ลึกมันบ่นี่
ลึกครับ
โอ้อ่ะโอเคน่าจะพอนะครับ ครับเดี๋ยวน้องโก้พาไปเบิ่งหมากซูกินี่นะครับ พี่น้องอยู่นี่ปลูกไว้โอ้หลายไร่นะครับเบิ่งทรง ปลูกไว้สองหม่องเนาะน้อง
ครับ
กะซูกินี่บ้านเฮาบางเทื่อบางหม่องเพิ่นก็เอิ้นสกอตนะครับ พี่น้องหมากสกอต มีไฟบ่น้อง
บ่ครับ
ขึงไว้กันงัวซื่อบ่
โอ้ทางนี้
ครับนี่ครับโอ้หมากสกอตงามพี่น้อง เป็นหน่วยไปครับ
เริ่มเป็นแล้วครับ
ครับเริ่มเป็นแล้วครับ
เป็นแล้วล่ะเที่ยนึงเคี่ยวออกครับ
คือถ้ามีหน่วยตอนน้อยๆนี่เคลียร์ออกกันบ่
เคี่ยว
นี่ครับอันนี้แม่นบ่นี่ห้อยนี่แม่นบ่
ครับ
ห้อยเคลียร์ออก เพราะว่าถ้ามีหน่วยมันจะบ่ใหญ่เห็นบ่
มาเอาหน่วยผสม
ตอนนี้คือเอาหน่วยแล้วบ่ครับเนี่ย
เริ่มสิเอาไว้ผสมแล้วครับจั่งซี้
อ๋อ อันนี้ตัวผู้ตัวแม่อันนี้ตัวแม่บ่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่มีหน่วยบ่
ครับ
ตัวผู้เด้
ตัวผู้เป็นดอก
ตัวผู้เป็นดอกเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ
ดอกพากจั่งซี้ครับ นี่ครับ
พี่น้องอาจจะบ่เคยเห็นดอกซูกินี่นะครับคล้ายๆฟักทองเป๊ะเลยเนาะ
ตัวผู้เป็นจั่งซี้ ครับ
นี่ครับอันนี้ตัวผู้นะครับพี่น้องนี่ครับ ตัวผู้ก็ จะบ่มีเพิ่นเอิ้นกระเปาะบ่ กระเปาะหน่วยนะครับจะบ่มีหน่วยทางนี้นี่คือตัวแม่ครับนี่
แต่บ่มี
ครับตัวนี้ตัวแม่ครับ ตัวนี้ตัวผู้ครับผม ครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ น้องโก้ปลูกมาโดนไปครับนี่จักเดือนแล้ว
อันนี้ น่าจะได้เดือนนี่แหละครับ
ได้เดือนบ่
วันที่
โอ้เดือนหนึ่งใหญ่ป่านนี้
วันบ่ทันถึงเดือนครับปลูกวันที่ 5
แม่นบ่ คือใหญ่แท้
มันใหญ่เร็วครับ
โอ้ใหญ่เร็วแม่นบ่
ครับ
ครับสำหรับในการเฮ็ดนะครับ ที่ใหญ่ๆแบบนี้ก็ ในการเตรียมแปลงมีหยังแน่น้อง
เราก็ ที่แรกเราก็ไถยกร่องนะครับ
ไถยกร่องให้ดินร่วนเนาะ
ครับยกร่องแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยกับทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีเนาะ
ครับ ครับอินทรีย์เคมี
ครับผมเนื่องจากว่าอยู่นี่ขายเมล็ดบ่น้อง
ครับ
ขายเมล็ดเฮาก็ใส่เคมีผสมกันกับอินทรีย์แหละครับพี่น้อง
ขายเมล็ด ครับ
ครับตัวนี้จะมีขี้ไก่มีคือเก่า
ไก่ ครับมี15 15 15แล้วก็ มีปลานิลทองครับ
ปลานิลทอง
เป็นอินทรีย์กันครับอินทรีย์ผสมเคมีครับปลานิลทอง
ครับผม
แล้วก็ปูนขาวครับ
ปูนขาวใส่
ครับผสม
ขี้ไก่มีบ่
ไก่ก็มีครับ
ขี้ไก่ก็ใส่เอาง่ายๆคืออยู่ใต้แปลงนี่ปั้นดินให้ร่วนแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยรองพื้นให้ดีครับพี่น้อง แล้วก็คุ้มผ้าเนาะ
คุ้มผ้า
คุ้มผ้าวางสายยาง
วางสายยางคุ้มผ้า
สายยางอยู่นี่เป็นน้ำพุ่งบ่น้อง
อันตัวนี้เป็นน้ำหยดครับ
อ๋อตัวนี้เป็นน้ำหยดสองสายบ่
ใช้สายเดียวครับ
โอ้ใส่สายเดียวเลยโอ้ครับ
เพราะว่าเขาปลูกต้นเดียวกลาง
ครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ ครับทั้งปุ่นกับมีครับก็คล้ายๆกันคือกันเป๊ะนะครับพี่น้อง คือกันนะครับ ในการปลูกสกอตก็เดือนเดียวได้ขนาดนี้ก็โอ้สวยงามครับพี่น้อง สวยงามอยู่ครับ
ก็อายุสั้นอายุมันสั้น
อายุเท่าไหร่สกอต
ประมาณปลูกเข้าผสมแล้ว รวมๆ3 เดือนได้เก็บ
3 เดือนได้เก็บพี่น้อง3 เดือนได้เก็บ สิเร็วกว่าฟักทองหน่อยหนึงเนาะ
เร็วกว่า
ฟักทองนี่4 เดือนบ่ ประมาณ
ครับประมาณ4 เดือน5 เดือน
ฟักทองก็จะ ยาวนานกว่านะครับ นี่ก็เริ่มมีดอกแล้วเด้นี่ อันนี้ครับ ตัวผู้ตัวแม่เนาะนี่ ตัวนี้ตัวแม่เนาะ
ครับ
ตัวแม่ครับนี่ก็ตัวแม่ บัดนี้ตัวผู้ย่ำผสมออกมาแต่ใส่น้อง
เอาปลูกไว้อีกหนึ่งครับต่างหากครับ
อ๋อตัวผู้ปลูกไว้ตัวนี้เฮ็ดให้เป็นพันธุ์ผสมบ่
แม่นครับลูกผสมครับ
อ๋อลูกผสมเขาก็ต้องมีแปลงตัวผู้อีกพันหนึ่งนะครับ
ครับ
กับปกติแล้ว ซูกินี่หรือว่าหมากสกอตเพิ่นก็จะมีทั้งตัวผู้ตัวแม่เนาะแต่ว่าถ้าอยากได้ลูกผสมเขาก็ต้องปลูกอีกพันหนึ่งนะครับแล้วก็เอาดอกตัวผู้อีกพันหนึ่ง
ครับ
มาแต้มใส่พันนี้นะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับปกติแล้วถ้าปลูกขายได้น้องก็เอาอยู่นี่เลยบ่
ขายเขาก็ปล่อยไปเลยล่ะ ครับ
ผสมบ่
บ่ผสมก็ได้ครับเขาปลูกขาย
อ๋อปลูกขายนี่คือเดี๋ยวเขาจะผสมกันเองบ่
ครับ ส่วนมากเขาก็ปลูกขายเก็บหมากน้อยนี่แหละครับขายน้อยจังซี่
อ๋อขายแบบไหนครับซ้ำใด
นี่ครับจังซี่เขาจะเอาเก็บขายใหญ่ขึ้นมาแน่ มีดอกบานๆแน่ครับเก็บขายดอกบาน
เอา ขายนี่ติดดอกบ่
ครับขายติดดอกไปเลยครับเก็บ
อ๋อ
หมาก
ตอนขายนี่ขายติดดอกเด้อพี่น้องสำหรับซูกินี่นะครับผมก็บ่ค่อยได้กิน
เอาไปลวกกินกับแจ่วกับหยังครับ
เอาง่ายๆบ่ค่อยได้กินเลยสำหรับหมากซูกินี่นะครับ เป็นหมากไม้ทั้งประเทศใดเนาะทั้งนี้ทั้งยุโรปบ่
ครับทางยุโรปนะครับ
ครับแต่ว่าบ้านเฮาก็เริ่มปลูก
แต่ว่าบ้านเราปลูกได้หลายปีแล้วครับ
แมนเริ่มปลูกกันหลายแล้วครับ
แต่แม่ปลูกมานี่ก็เป็น10 ปีแล้วครับอันนี้
แมนบ่หมากสกอตนี่ปลูก10 ปีแล้ว
ครับ
โอ้ปลูกทุกปีนะครับ
ครับ
ก็ปลูกจนมีความชำนาญนะครับก็เบิ่งจากผลงานนะครับพี่น้อง ก็ชำนาญบ่ชำนาญในการปลูกอะ ประสบการณ์10 ปีนะครับพี่น้องก็เดือนหนึงอันนี้ครับโอ้ใหญ่ครับ ใหญ่แล้วก็งามนะครับ ช่วงเป็นหน่วยนี่เพิ่นจะมีใบเหลืองใบหยังบ่น้อง สำหรับซูกินี่คือบักอือบ่
เหลืองครับ คือบักอือนี่ครับคือกันเลยครับกับบักอือ
อ๋อคือกัน บัดนี้หน่วยที่เอาไปเป็นเมล็ดนี่ต้องให้มันแก่ให้มันใหญ่เลยแม่นบ่
ครับสุกไปเลยครับ
ให้สุกเลย สุกออกมาเป็นสีเหลืองหรือสีใดครับ สำหรับพันธุ์นี่
บาง พันธุ์นี้บ่รู้นะครับบางเที่ยก็เป็นเขียวเป็นหยังบางเที่ยก็ขาวไหมครับ
อ๋อ
มีหลายสี
มีหลายสีอยู่ในต้นเดียวติ
หลายพันธุ์บ่ครับเป็นพันธุ์ของเขา
อ๋อเป็นพันธุ์
เป็นเบอร์ครับ
แต่ว่าสำหรับพันธุ์นี้นี่เราบ่ทันรู้เนื่องจากว่า
ครับน่าจะเขียวอะครับพันธุ์
อ๋อเขาจัดมาให้เนาะว่ายังไง
ครับ
นี่ครับพี่น้อง งามๆครับ
ออกเหลืองๆคือบักอือนี่แหละครับ
คือบักอือเนาะ
ยามสุก
นี่ครับพี่น้อง
ในก็คือกันกับบักอือครับ
ในคือกันกับบักอือติอ๋อ
ครับ
ครับกำลังเป็นหน่วยพี่น้องนี่ครับ กำลังเป็นหน่วยสวยๆหมากซูกินี่ครับโอ้เฮ็ดดีหลายครับ บ่าวโชคอะบ่ค่อยได้มาโดนแล้วครับมัวแต่เฮ็ดอันโรงเรียนเฮ็ดอยู่ ก็มีพื้นที่หน่อยครับก็เลยเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ ก็ผมมีพื้นที่หน่อยก็ต้องเฮ็ดเกษตรผสมผสานไปนะครับ ก็จะมีพื้นที่หลายคือเพิ่นนี่ก็เฮ็ดคือเพิ่นได้นะครับพี่น้องเป็นพืชระยะสั้นนะครับผู้ใดมีที่นา เฮ็ดนาแล้วนะครับก็ไถปรับพื้นที่นะครับพี่น้องนี่ครับกำลังเป็นหน่วยแล้วครับนี่งามๆครับนี่ตัวแม่แล้วนี่ กำลังเป็นหน่วย ก็ปรับพื้นที่นานะครับเฮ็ดเป็นการเกษตรต่างๆก็ดีพี่น้อง หาตลาดเฮ็ดนะครับ อันนี้เป็นระบบน้ำหมดน้อง
ระบบน้ำ
นี่ครับระบบน้ำครับ สูบมาจากน้ำเมื่อกี้แล้วครับนี่ครับแล้วก็เอามาต่อเป็นน้ำหยดนะครับซ้ายขวา การวางน้ำเขาต้องเอาไว้กลางไร่เห็นบ่น้อง
ครับ
เพื่อหยัง
เพื่อว่าน้ำเราอาจสิบ่แห้งนะครับเปิดเทื่อละฝั่งครับเปิดเอาไปเทื่อละฝั่งจั่งซี้นะครับ
อ๋อต้องเอาไว้กลางไร่ ครับ คือถ้าน้ำบ่พอเขาก็เอาไว้กลางไร่เนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นน้ำหยดได้ว่าจะได้กับพ่ออยู่ดอก
ครับ
เพราะว่ามันบ่ได้ใส่คือสปริงเกอร์
มันบ่ได้ใช้ครับ พออยู่น้ำหยดปล่อย
นี่ครับ ซูกินี่ครับพี่น้อง ครับกับประมาณนี้แหละครับสำหรับซูกินี่ก็บ่ทันได้เก็บเนาะน้อง
บ่ทันได้
ก็พามาเบิ่งอายุ
เริ่มผสมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิได้ผสมแล้วครับมันเริ่มผสม
อาทิตย์หน้า ครับนี่ครับตัวนี้ก็เริ่มถ้าเป็นดอกมีดอกขึ้นมากก็เฮาก็ผสมได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปเมืองแปลงตัวผู้พี่น้องแปลงตัวผู้อยู่ไกลแท้บัดนี้
<chuckles> พู้นนะครับข้างประตูเลย
นี่ครับมาฮอดแล้วครับผมก็สำหรับ เป็นแปลงอีกพันหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับเป็นแปลงอีกพันหนึ่งซึ่งเพิ่นจะมาคัดเอาดอกตัวผู้เนาะ นี่ครับเพิ่นก็จะมาเอาดอกตัวผู้แบบนี้นะครับ นี่ครับโอ้มีทั้งตัวแม่ตัวผู้ตัวนี้
ดอกจั่งซี้ครับ ครับมันสิมีตัวแม่ตัวผู้คือกันเบิดนะครับ
ตัวนี้นี่เฮ็ดจังไดนี่เอาไป
เราเก็บขายครับ
เก็บขายได้เลย
ครับ
ตัวนี้เขาเอาแปลงนี้เขาสิเอาแต่ดอกตัวผู้
ดอกจั่งซี้ครับตัวผู้
เอาไปผสมแปลงพุ่นเนาะ
ครับ
ครับผม ครับสำหรับแปลงนี้ก็สามารถเก็บหน่วยไปขายได้เลยนะครับ พี่น้อง เนื่องจากว่าต้องการแค่เกสรตัวผู้นะครับ ที่จะเอาไปผสมอีกพันหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับก็สำหรับหมองนี้ก็เป็นหมองที่ ปลูกไว้อีกพันหนึ่งนะครับ เอาตัวผู้ไปผสมครับพี่น้องก็ปลูกไว้ประมาณนี้เนาะครับเนาะต้องการแค่เอาเกสรตัวผู้ไปนะครับ นี่ครับพี่น้องบู มาตรฐานครับนี่ ที่แรกเลี้ยวบ่เห็นนะครับเลี้ยวมาว่า เอาเป็นจังซี่นะครับสำหรับฟักทองนะครับพอมาใกล้ๆครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้ก็เอาหน่วยคือกันบ่ครับโอ้เอาเมล็ด
เอาเมล็ดเพื่อนครับ
นี่ครับเอาเมล็ดพี่น้อง นี่ครับฟักทอง อยู่นี่ปลูกเอาเมล็ดเบิดสุยางนะครับ ส่วนมาก ก็มีพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้กินเองบ้างนิดหน่อยนะครับเหลือก็ขาย
เออขาย
หน่วยใหญ่ๆครับ
โอเคครับ
ตัวนี้ก็อีกเดือนหนึงบ่น้อง
ครับประมาณเดือนหนึ่งเก็บ
ครับประมาณเดือนหนึงก็ได้เก็บแล้วครับ ก็แดดจ้าจักหน่อยครับกลางเว้นฮ้อนๆครับกลางคืนอยากหนาวอยู่ช่วงนี้อยู่ไทยเฮานะครับ หาน้องสู้จักหน่อยดู หรือมันจิตเสียหายบ่ นี่ครับ หน่วยหนึ่งอาจจะประมาณสัก2 โลได้บ่3 โล
โอ้ 2-3 โลครับหน่วยใหญ่
3 โลในมันหลายบ่หน่อยน้องเฮ็ดทุกปีในหลายบ่
หลายอยู่ครับ
ครับในหลายอยู่ ตัวนี้โลละจักบาทครับใน
โลละ800
โลละ800 บาท
คือสกอต
อ๋อซ้ำกันครับหมากสกอตนะครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องโก้ครับ
ครับ
ครับที่ติดตามที่ให้เขามาเยี่ยมชมไร่นะครับ ก็เบิ่ง การปลูกพืชที่หาขายเมล็ดนะครับ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณน้องโก้ครับ โอ้เฮ็ดดีเนาะ เป็นได้อาจจะได้มากินกาแฟอยู่นี่ร้านกาแฟเนี่ย รออยู่ได้นี่